นี่คุณจะไปไหนอะ
ผมจะไปไหนมันเกี่ยวอะไรกับคุณ
ฉันขอโทษ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน มันจะไม่เกิดขึ้นอีก
ถ้าคุณอยากจะขอโทษผม ขอโทษที่ทำให้ชีวิตผมไม่มีความสุขมาตลอดจะดีกว่า
ฉันทำผิดอะไรอะฉันพยายามที่จะเป็นเมียที่ดีตลอดมา แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความสุขอะ มันก็คงเป็นเพราะว่า ความมักมากของคุณนั่นเองอะ
นี่คุณยังไม่รู้อีกเหรอว่าคุณผิดอะไรอะ ผมไม่เคยมีอะไรกับคนในบ้าน คุณเป็นคนไล่เขาออกไปเองเพราะว่าคุณระแวง คุณคิดไปเองตลอดเวลาว่าผมเที่ยวไปมีอะไรกับคนนู้นคนนี้เยอะแยะไปหมด ผมจะบอกคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะ ผู้หญิงคนเดียวที่ผมมีอะไรด้วยคือแอน เพราะว่าผมรักเขา
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง ฉันเป็นเมียคุณนะ
คุณเองนั่นแหละที่อยากเป็นเมียผมจนตัวสั่น ไม่งั้นคงไม่ปล่อยให้ท้องเพื่อจับผมหรอก ผมไม่เคยรักคุณ แล้วคุณจะมาเรียกร้องอะไรจากผม คืนนี้ ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณ
ไปเลยไปแล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
ไม่ต้องมาท้า ผมไปแน่ แต่ไปแค่ชั่วคราว วันหน้านะคุณเองจะต้องไปเพราะบ้านนี้มันบ้านผม
ไม่ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะตายอยู่ที่นี่แหละ
เอ้าผมจะคอยดู แต่ จำไว้นะ ผมจะหย่ากับคุณ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สามที่ไม่มีความสำคัญอื่นใด